สวัสดีทุกคน เราไม่ได้รับสปอนอะไร แต่อยากให้มาเที่ยวตลาดน้ำโคราชกัน จัดถึงวันที่ 17 เมษายนนะ รีบใส่เท้ากันเข้ามา ไม่ว่าคุณจะเดินมาจากทางศาลากลาง หรือจะเดินมาจากอีกทางหนึ่ง มาจากทางย่าโมก็ได้ ช่วงแนะนำที่อยากให้มานะ ก็คือมาหลัง 5 โมง อากาศจะได้ไม่ได้ร้อนเกินไป แล้วก็แสงก็จะไม่ได้สว่างเกินไป เดินกันได้สบายๆ เขาไม่ได้มีแค่ตลาดในฝั่งของทางย่าโมอย่างเดียวนะ เขาก็จะมีตลาดฝั่งศาลากลางด้วย ซึ่งก็คือเดินกันสบายๆ แต่ว่าไม่ใช่ตลาดน้ำ เรื่องของกินไม่ต้องห่วง จุกสุดๆ มีให้เลือกตั้งแต่ขนมไปจนถึงอาหารคาว เรียกได้ว่าถ้ามาซื้อที่นี่เนี่ย กลับบ้านไปก็มีกับข้าวเพียบเลย ถ้าฝั่งศาลากลางก็จะเป็น feel งานวัดนิดนึง ส่วนฝั่งย่าโมนะ จากคูน้ำกลายไปเป็นตลาดน้ำเฉยเลย ทำได้ยังไงเนี่ย บรรยากาศก็โรแมนติกสุดๆไปเลยล่ะ ฝั่งนี้ก็อาหารแน่นไม่แพ้กัน มีตั้งแต่อาหารอีสานไปจนถึงทุกภาคเลย ว่าแล้วก็ขอแวะซื้อซะหน่อยเนาะ พิเศษใส่ไข่ มีดนตรีสดให้ฟังตลอดงานด้วยค่ะ ถ้าพลาดงานนี้ไปแล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าโคราชคงจะมีอีกหลายอีเวนต์เลย ไหนๆก็ข้ามมาฝั่งย่าโมแล้วอย่าลืมไปไหว้ย่ากันนะคะ สาธุ ใครจะมางานนี้นะคะ ยังจัดจนถึงวันที่ 17 เมษายนอย่าลืมมากันนะ จะได้มาช่วยอุดหนุนกัน